หลังจากเล่นน้ำแล้วเราก็มาที่สวนสัตว์กันนะคะ
มานั่นหมาบักอุ๊ยอุ๊ยนั่นหมาจริงใช่ไหมเนี่ยหมา นั่นหมาเหรอ
โอ้ยใช่อ่ะ ไปเดินไป
มันตัวอะไรอ่ะนั่นน่ะ
ไปดูใกล้ๆ
อันหมา
ม้าแคะม้าแคะ
หมาแคะเหรอ ห่าน
ข้างล่างมีห่านใช่
มาหนูมาดูสไลเดอร์ห่านสิ
อ๋อสไลเดอร์ห่านตรงนั้นเองนู่นไง
มีสระว่ายน้ำห่าน
สระว่ายน้ำห่านค่ะ
ม้าหมุนเบิดแล้ว ม้าแคะใช่ไหมเนี่ยหมา
ค่ะ
มาทุกอย่างเปิดพอดีเลย ม้าแคะม้าแคะ
ป่ะ
เดี๋ยวไปหาม้าแคะดีกว่า
ไปดูใกล้ๆกัน
อุ้ย ม้าแคะ
เออ
อิ้ว เขาปล่อยม้าแคะออกมาด้วยแหละ
ใช่ ระวังหนูต้องเดินไปด้านหน้าอย่าไปด้านหลังนะคะเดี๋ยวมันถีบเอานะ
มีกลิ่นด้วยแหละอยู่ ดูสิ
ดู มันกินหญ้าค่ะ
กินหญ้า
ระวังนะ Xili
ใช่มีม้าแคะด้วย
ค่ะ
อะไรเนี่ยเข้าชม สวนสัตว์ฟรี
ค่ะ
ฟรีเลย
ไป
อี เอ็ดเอียด
ไปเลย ใช่ค่ะ
ม้านี่มันม้าแคะนี่นา
ใช่ค่ะอ่ะ
ดูสิ
มาถ่ายรูปให้ยืนข้างๆหันหน้ามา ระวังอย่าไปใกล้ขาหลังเดี๋ยวมันทีเรา อย่าไปใกล้ขาหลังมัน ยืนเฉยๆนะอย่าไปจับมันนะนิ่งๆนะขอมาถ่ายรูปก่อนเออใช้ได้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 
มาตกใจ เต่านี่นา
อันนี้เขาเรียกว่าเต่าซูคาต้าค่ะ Xili
จริงเหรอ
เนี่ยเต่าซูคาต้า
เต่าซูกาต้าเต่าใหญ่
หนึ่งตัว
1 2 3 4ตัว
แล้วก็กี่ตัว สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ใช่ค่ะ
ใช่ได้ไงแบบไอ้มา ม้าขาวดำนั่นน่ะมันอยู่ตรงนู้นสองตัว
ค่ะ
ใช่นวดหนูเห็นม้าอยู่เลยอ่ะ ม้าแคะหนูยังเห็นม้าแคะ
ลูกเต่า
ม้ามาดูนี่สิ
ลูกเต่าเดี๋ยวนะ
มานี่หน่อยนะ
โอ้
ม้าเห็น
ยมาไปไม่ชอบเลยมากลัว โอ้ยอย่าไปใกล้กระจกอ่ะกลัวงู
งู แล้วม้าทำอะไร
งู
เฮ้ย
ม้า
มันนี่
ขอรูปหัวนิดนึง
ดูสิเหมือนของเราเลยมา
ไม่เหมือนค่ะคนละพันกับที่บ้านเรานะ
ไม่หนูหมายถึงที่ให้อาหารมันอะ
อ๋อค่ะ
เหมือนแต่มันเล็กกว่าเนอะดูสิ
ของเราอันใหญ่กว่า
ห้อยอยู่ข้างบนเลย ถือกับห้อยอยู่ข้างบนได้ด้วย กุ๊ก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  อุ้ยนี่มันน้ำนี่นา
ค่ะ
มาคะเอาคว้างทำไมอะ แล้วนี่อะไรเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยอ๋อที่ให้อาหารมันอะมะ อุ้ยมีไก่
<laughs> มีตัวนึงอยู่ตรงนี้
หัวฟูเลย
โอ้ยสองตัว
กุ๊ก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  กุ๊ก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  ไก่
ไหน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 
หูเล็กกระ
เอ้ยกระต่ายใช่แต่หูมันเล็กกระจิ๋วเลย
ตกใจหมดเลยไก่ร้อง
ค่ะ ไม่ใช่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดูกระต่าย นี่อะไรอ่ะ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยเอาตัวนี้เหมือนเรา
เราเคยเห็นแล้วค่ะมันชื่ออะไรนะมันจะนึกชื่อไม่ออก
เคยเห็นเนาะ
เออนึกชื่อไม่ออกอย่าไปจิ้มเดี๋ยว
เหมือนยิงเลยเหมือนลิงเลยมามะ
มันงับเปล่าไม่รู้ โอ้ยกระโดดมาแล้ว
อุ้ย
มาโมเสสมาโมเสสอย่าบังงับเอาอย่าไปจิ้มตรงปากนะ
มาดูตูดมันสิ ดูตูดมันสิ
มาโมเสส
มาดูตูดมันสิหางยาวอ่ะ
<laughs> หางยาวปื้ดเลย
อุ้ยอุ้ยข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งอ่ะ อุ้ยข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง
เรามีสองตัวเหรอเออเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อนั่นสิมันถ้าอยู่ตัวเดียวมันก็ไม่มีเพื่อน
มาโมเซ มามาหนูเคยเห็นที่อาบาก้าใช่ไหมเนี่ย
มาโมเสส ใช่ค่ะอาบาก้าก็มีเราเคยไปดู
อุ้ยมันร้อง ติ๊ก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 
ดูตัวอะไร Xili โอ้ยเบาเฮ้ย
อุ้ย
Xili เราต้องเดินช้าๆเราวิ่งไปมันตกใจเสียงเรามันหนีกันหมดเลย
มาดูนก
ค่อยๆย่อง
มาดูดิ แก้ว นกแก้ว
นกแก้วใช่
นกแก้ว นกแก้ว
นกแก้ว
นกแก้ว นกแก้วนกแก้ว
นกแก้ว
นกแก้ว
ดูบ้านมันสิคะมันมีบ้านด้วยนะ
ไหน
เอาหัวโผล่มาจากบ้าน
อ๋ออยู่ตรงนู้น
ใช่
หัวโผล่อยู่เลย แกะเนาะ
ไปใกล้ๆมาจะแอบถ่ายรูปให้ ค่อยๆย่องเดี๋ยวมันลุกเดี๋ยวมันลุก มันมองหนูเลย Xili มันมองหนู มันหันมาทางเดียวกันแล้ว ถ่ายก่อน เอ๊
มาต้องมีกรง
เออมันมองใหญ่เลยอะ
นั่นกรงมันใช่ไหมเนี่ย นั่นกรงมันใช่ไหมเนี่ยอุ้ย
ดูดูดูไม่ไง
มานี่หน่อยสิหมา มานี่กรงมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ที่นอนมันค่ะ
อุ้ยกลิ่นแกะ กลิ่นแกะเน่าๆอ่ะ
เขาเรียกว่าสาบกลิ่นสาบ
กลิ่
กลิ่นสาบ
นเต็มเลย
มานี่มาถ่ายรูปกับเขาก่อน แต่ดูบอกเขาก่อน เมื่อกี้มันหันหน้ามาแล้วตั้งนานเนี่ย
แกะแกะ อุ้ย
หน้าอุ้ยมัน
เหลือไหลออกมาเต็มเลย
เต็มเลยค่ะ
อุ้ยออกมาก้อนนึง เอ
เฮ้ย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 
อุ้ย มันสะดุด
เอามาถ่ายได้แล้ว แกะ ตัวเล็ก เดี๋ยวหน้าไปยื่น
นึกว่าเราจะให้อาหารมันหรือเปล่า นี่กรงไก่ มาตรงนี้เขาให้อาหารมาได้ด้วยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแกะ
น่าจะได้นะป่ะ อาหารสัตว์ตัว20ค่ะ ขี่ม้าถ่ายรูป30ขี่ม้าเดินเล่น 100
อุ้ยมีถ่ายรูปกับงูได้ด้วยอ่ะ
ขี่ม้าเดินเล่นก็มีนะ
งูอ่ะ
อุ้ยไม่เอาซิลลี่กลัว
มา อุ้ยขี่ได้ด้วย
ดูหางมันสิ
ดูมันนอน
ยาวปื้อเลยอ่ะ อย่าเอาหน้าไปใกล้พี่ดูไกลๆพอเดี๋ยวมันทิ่มหน้าเอา
ตัวใหญ่จัง ดูสิตัวใหญ่อ่ะ
ถอยออกมานิดนึงถอยมานิดนึง
ตัวใหญ่จังเลยอุ้ยนั่นตัว
ดูไกล
ฟลามิงโก้
เออใช่ค่ะ
ฟลามิงโก้ขายาวๆอย่างเงี้ย
ฟลามิงโก้อยู่ตรงนู้น
อยู่นะมามะ ตรงนู้นก็มีไก่พันธุ์เดิมนี่นะอุ้ย เดี๋ยวนะตรงนี้นกกระจอกนู่นไก่เหรอ
นกกระจอกเทศ
นู่นไก่มามะ
เฮ้ยดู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 นกกระจอกเทศมันทำอะไรอ่ะมันจิกอะไรดูสิดูสิมันทำอะไรอ่ะ
อะไร อ๋อ จิกหาง
เออ
จิกหางใหญ่เลย อุ้ย
เอ้ยเป็ดหัวเขียวมันเขียวจริงๆไหม
มันเขียวจริงๆดูใกล้ๆมันเขียวนะ
เป็ดหัวเขียว
ดูไกลๆมันไม่เขียวเนาะ
มันเป็นนี่แหละสีเขียวแบบเขียวเข้มๆอะค่ะ
ม้าข้างในเหมือนมีงูเลยอะ ม้า เห็นข้างในนั้นหรือเปล่าอะ
มาเห็นแต่เป็ด
ม้าดูในน้ำดีๆสิ
น้ำเหรอ
มันหนูเห็น
มีหินอยู่ก้อนหนึ่งอะ
หนูว่ามันเหมือนอึมันมากกว่า เหมือนงูเลยมาหนูเรียกว่างู
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะพอเราซื้ออาหารปุ๊บยังไม่ทันแกะถุงมันเดินมาเลยค่ะอ้าวโอเค ยื่นให้มัน
อุ้ย
อุ้ย
ดูฟันมันตลก
กินไปแล้วเหรอ
กินไปแล้ว
ว้าย Xili ไปไหนแล้วอะ
ช่วยด้วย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  เงียบเงียบ
กินไปแล้ว
เงียบเงียบ
ให้แล้วเหรอ เออ
เงียบเฮ้ย
เรียบร้อยหนึ่งตัว
หนูเห็น
เอาให้ตัวใหญ่ก็ได้แม่มันอยากกินมันเนี่ย
อุ้ยดูแมลงวันอีมาดูแมลงวันสิ
อันนี้เขาพาเดินด้วยใช่ไหมคะ ไป อุ้ยชนหมา
มา
ค่ะ
นี่มันเค้กซ่อนกลิ่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ เป็นไงซีรีส์
แกะหนี
คราวก่อนเราไปเที่ยวทะเล ขี่ม้าตัวปกตินะไม่ใช่ม้าแคะอันนี้เป็นม้าแคะ ม้าแคะมันก็เตี้ยนิดนึงเนาะ
อือหือ
ขึ้นเนิน เห็นไปที่ไหนที่มีม้านี่ต้องขี่ตลอดเลยนะซีรีส์ อุ๊ย ซีรีส์หันหน้ามาถ่ายรูป
เออ
เออ้าว ลงได้ หนึ่งรอบ ไหนพี่กระอุ้ม ระวังตก <laughs> ม้าตัวสูงเท่ากับหนูแล้วซีรีส์ มาอีกแล้วสวัสดี มาแล้ว <laughs> ไปซื้อบัตรม้าหมุนแล้วเราจะไปเล่นม้าหมุนกัน ดึง
ลงมาแล
เดี๋ยวเอาบัตรให้พี่เขา
้ว
เอาไหนเอาขึ้นทางนี้มันต้องขึ้นทางนู้น ให้มันจอดสนิทก่อนนะ ขึ้นเลยค่ะซีรีส์
ดูสิ
เดี๋ยวมันรอตรงนี้นะ ซีรีส์เกาะ เกาะซ้ายเกาะขวาถูกต้อง
มีพวงมาลัยด้วย
เกาะซ้ายเกาะขวาไว้หันมองม้าซีรีส์
มีพวงมาลัยด้วย
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเกาะสองมือให้แน่น
นี่ เดี๋ยวมันเร็วหรือเปล่า
เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้ ไปแล้วนะ เย้
ติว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  เย้
สนุกเปล่า
สนุก
บ๊ายบายเจ เวียนหัวเปล่าพี่ลี่ ลงยางลงยาง จะลงยางบอกพี่เขา
ลงยาง
ฮะ
ลงยาง
ลงไหม พอแล้วค่ะคนนั่งลงแล้ว เดี๋ยวให้พี่เขาค่อยๆ มาแล้ว หมดรอบ ค่อยๆลงนะคะ อึ๊บถึงว่า เก่งมาก
เฮ้ยมีทางสองทาง
Xili เราเล่นทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ ชอบที่นี่เปล่าชอบไหมคะ ที่นี่คือที่ไหนเอ่ย ฮะ เดอะรีสอร์ทแอทสวนผึ้ง
มา
ใครสนใจก็มาเที่ยวกันได้นะคะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี Xili บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายก่อนเร็ว
แล้ว
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะบ๊ายบาย